นิทานเรื่องกวางจอมโม้ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ณ ป่าแห่งหนึ่ง เป็นถิ่นที่อยู่ของบรรดาสัตว์ป่านานาชนิด ในขณะที่สัตว์ต่างๆกำลังหากินอยู่ ก็บังเกิดเสียงกึกก้อง <sighs> ทำให้สัตว์ทุกตัวแตกตื่นหนีด้วยความตกใจ เสียงนั้นคือเสียงขู่คำรามของพญาราชสีห์นั่นเอง แม้ตัวมันจะอยู่ไกล แต่เสียงที่มันคำรามก็ทำให้สัตว์ป่าทุกตัวกลัวมันทั้งนั้น เมื่อเสียงขู่คำรามนั้นยุติลง สัตว์ทุกตัวก็ค่อยคลายความตกใจ และจับกลุ่มคุยกัน ต่างก็พากันกลัวเจ้าป่า จะจับพวกมันกินเป็นอาหาร ขณะที่ทุกตัวกำลังปรับทุกข์กันอยู่นั้น เจ้ากวางตัวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับพูดว่า
พวกเจ้ามานั่งปรับทุกข์โศกทำไมกันหรือ กับแค่ราชสีห์ตัวเดียวข้าสิ ข้าไม่เคยกลัวมันเลยสักนิดเดียว พวกท่านนี่ขี้ขลาดกันเสียจริง แค่ได้ยินเสียงขู่เท่านั้น พวกท่านก็กลัวกันแล้วนี่ ถ้ามันมาทั้งตัวแล้วก็ พวกท่านคงตกใจตายหมดแน่เลย
เจ้ากวางกล่าว
พวกที่ยอมรับว่ากลัวกันทุกตัว ว่าแต่ท่านเถอะ ท่านมีอะไรดีในตัวหรือ ท่านถึงไม่กลัวเจ้าป่าตัวนั้นเลย
กระต่ายป่าซึ่งนั่งฟังเอ่ยถาม
ก็เขาอันแหลมคมของข้าไงล่ะ ข้าเคยไล่แทงเสือโคร่งหมี หรือแม้แต่ราชสีห์มันก็เพ่นหนีเพราะข้ามาแล้ว
มันโอ้อวดเสียง อวดเขาอันแหลมคมของมัน แต่แล้วก่อนที่เจ้ากวางจะโอ้อวดต่อไป เสียงขู่คำรามก็ดังกึกก้องขึ้น ทั่วบริเวณนั้น เสียงอันดุร้ายของราชสีห์จอมโหดนั่นเอง พอได้ยินชัดแล้วว่าเป็นเสียงอะไร สัตว์ทุกตัวในบริเวณนั้นต่างพากันแตกตื่น วิ่งหนีกันจ้าละวันไปหมด ป่าทั้งป่าสับสนโอลหม่านไปทั่ว ในจำพวกสัตว์ที่วิ่งหนี ก็รวมเจ้ากวางขี้คุยตัวนั้นด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดเป็นนายของตน เราไม่ควรพูดโอ้อวดเกินความเป็นจริง เพราะจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเอง